ไปสายต่อไปนครสวรรค์นะครับ คุณกนกวรรณบอกว่ามีปัญหาเรื่องปลูกบ้านในที่ดินของคนอื่นนะครับ สวัสดีครับ คุณกนกวรรณ
สวัสดีค่ะ
ครับ ปลูกบ้านที่ดินคนอื่นนี่ใครปลูกครับหรือเราหรือว่าเขามาลุกล้ำเราครับ
หนูมาปลูกบ้านอยู่ในที่ของคุณอาค่ะ
แล้วมีปัญหายังไงครับ
อืม
ก็คือคุณอาเขาเอาที่ดินผืนนี้ไปจำนอง แล้วทีนี้มันขายทอดตลาดค่ะ
อืม
ถูกขายทอดตลาดไป
อืม
อืม
หนูอยากสอบถามว่าหนูจะทำยังไงที่จะเอาบ้านออกได้ เพราะว่าตอนที่เขาไปจำนองนะเขาเอาบ้านหนูเข้าไปด้วยอะค่ะ
อ๋อคืออย่างนี้เดี๋ยวคำว่าบ้านเอาหนูเข้าไปด้วยแปลว่าเขาจำนองบ้านพร้อมที่ดินกับของระบุไปในหนังสือจำนองเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันหลังจากที่เขาไปจำนองแล้วมันจะมีเจ้าหน้าที่มาดูบ้านมาเล็งรังวัดอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็บอกอยู่ว่ามาทำทำไมเขาก็พูดแค่ว่าไม่ต้องตกใจ อันนี้คือเอาตอนที่ไปจำนองเฉยๆไม่เกี่ยวอะไรกับบ้านป้า มาถ่ายรูปถ่ายอะไรเขาก็บอกไม่ได้มาทำอะไร
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ แล้วเรายินยอมไหมอะตอนนั้นอะยินยอมไปไหม
ไม่ได้มีเอกสารเป็นยอมอะไรคะหนูไม่รู้เพราะเขาบอกว่าเขาเอาที่ไปจำนองแต่เขามาเล็งคันแดนเล็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็งที่บ้าน
หรือไม่รู้ โอเคอาจจะเข้าใจผิดก็ได้คุณกนกวรรณเข้าใจผิดหมายความว่า
อืม
เขาจำนองแต่เฉพาะที่ดินไม่พร้อมสิ่งปลูกสร้างแต่ทั้งหมดต้องดูจากสัญญาว่าจำนองบ้านที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างทีนี้คำว่าสิ่งปลูกสร้างในที่ดินแปลงนั้นน่ะมีบ้านกี่หลังครับ
สามหลังค่ะ
สามหลังทีนี้เขาอาจจะจำนองพร้อมสิ่งปลูกสร้างของเขาอะของเราที่ก่อสร้างเนี่ยบ้านเล็กที่ทั้งหมดเนี่ยเราขออนุญาตก่อสร้างเป็นบ้านเล็กที่ของเราเองไหมครับ
ใช่ค่ะอาถนอมในเอกสารนั้นมีบ้านสามหลังนี่ติดไปด้วยค่ะหมดทั้งสามหลังเลยค่ะ
จำนองไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ
อืม้
แล้วมันไปได้ยังไงแล้วถ้างั้นเขาต้องยึดไปทั้งหมดเลยถ้าจำนองไปด้วยอะเราไม่ เรา เดี๋ยวนะ
เราไม่ได้เซ็นยินยอมอะไรเนี่ยมันจะเอาได้ใช่ไหม
เออ
แต่เราไม่ได้เซ็นยินยอมอะไรนะหนูไม่เข้าใจว่าทำ
ตอนนี้เขามาปิดหมายขายทอดตลาดแล้วยังครับ
ใช่ค่ะวันนั้นมาปิดหมายผิดบ้านเข้ามาบ้านหนูหนูถึงรู้ว่าอ้าวมันมีบ้านหนูด้วยเหรอเขาบอกเนี่ยมันมีรูปบ้านคุณด้วยนะ
ไม่รู้ บ้านเลขที่
มันมีเลขที่บ้านในหมายเนี่ยเป็นเลขที่บ้านเลขที่บ้านเราไหม
จ้า
บ้านเลขที่หนูเลยค่ะ1/1
จ้า
โอเค
เลย
อ๋อแสดงว่า
ชัดเจนครับ
ติดไปด้วย
จับก็จำนองไปทั้งหมดเลย
อืม
จ้า
จ้ะ
ทีมงานต่อท่านผอ.วารีหน่อยเดี๋ยว วีราสิโทษที
เวลาเพชรบุรี
จะทันไหมเนี่ยเวลานะ
15 นาที
ใช่ใช่ใช่ คุณไปติดต่อคือจะไปร้องคัดค้านแต่ว่ามันอยู่ใน
น่าจะได้อยู่สัน
มันต้องไปร้องคัดค้านการขายทอดตลาด
คุณอา หนูไปกรอกคำร้องขอคัดค้านแล้วค่ะที่กรมบังคับคดี
เขาว่าไงเขาว่าไง
เขา หนูไปกรอกไว้แล้วทีนี้เขาไปขออะไรเขาเรียกอะไรผัดผ่อนเหรอคะหรือว่าเลื่อนการขายทอดตลาดออกอะค่ะ
เพราะมีผู้ร้องคัดค้านใช่ไหม
แล้วเขาก็บอกว่าเขากำลังจะเข้ากองทุนฟื้นฟู กองทุนฟื้นฟูอะไรสักอย่างนะคะเขาจะรับเรื่อง
โอ้ ผมเข้าใจว่าเขาเดี๋ยวเขาก็ไปเอาไปสมัครกองทุนฟื้นฟูกองทุนฟื้นฟูมาซื้อหนี้ก้อนนี้อะไรเงี้ยซึ่งไม่ง่าย
ใช่
อืม
ไม่มีตังค์มาซื้อเชื่อผมเถอะกองทุนฟื้นฟูเขาไม่ได้มีเงินเยอะหรอก
อืม
นะเงินแค่200กว่าล้านคนทั่วประเทศไม่รู้กี่แสนรายไม่
ใช่ไหม
อืม
พอไม่พอไปละแน่นอน
ใช่ แล้วเขาบอกกับหนูว่า เนี่ยเดี๋ยวพอเข้ากองทุนแล้วหนูไม่รู้ว่าเงื่อนไขอีกคำถามหนึ่งที่จะถามอาถนอมก็คือว่า เวลาไปเข้ากองทุนฟื้นฟูแล้วอ่ะการผ่อนชำระหนี้เนี่ยถ้าผ่อนไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยหนูสามารถขอรื้อบ้านหนูออกได้ไหมเพราะหนูมีที่ที่จะปลูกอยู่
เดี๋ยวอย่าไปตรงนั้นเลยครับอย่าไปตรงนั้นเลยผมไม่พูดเรื่องกองทุนฟื้นฟูนะผมเชื่อว่ามันไม่มีเงินมาซื้อหนี้ก้อนนี้ง่ายๆ
อืม ครับ
นะครับที่สุดก็ถูกขายทอดตลาดท่านผอ.วีราครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอม
รบกวนท่านนิดหนึ่งมีเวลาสัก5
อืม
ยินดียินดีค่ะท่านยินดีค่ะ
นาทีนะครับ คุณกนกวรรณเนี่ยบอกว่าอาปลูกบ้านอยู่ในที่ของคุณอาและปรากฏว่าคุณอาเนี่ยเอาที่พร้อมบ้านของคุณกนกวรรณด้วยเนี่ยนะครับพร้อมบ้านอาด้วยในบ้านในที่ดินแปลงนี้มีบ้าน3หลัง
อืม
นะครับ ไปทำสัญญาจำนองและตรงนี้ถูกยึดขายฟอกทอดตลาดนะครับโดยที่คุณกนกวรรณเองก็ไม่รู้ว่าถูกอาเนี่ยเอาไปขายไปจำนองด้วย
อืม
มารู้ตอนเมื่อบังคับคดีมาปิดหมายที่บ้านเลขที่บ้านตรงเป๊ะเลยว่าบ้านหลังนี้ด้วยซึ่งอยู่ในที่ดินของอาที่ดินนั้นชอบแน่นอนเป็นของเขาเขาจำนองได้แต่บ้านที่คนอื่นมาปลูกสร้างอยู่ในที่ตรงนั้นเนี่ย ถูกเอาไป ทำสัญญาขาย จำนอง แล้วก็ถูกฟ้องขายทอดตลาดไปด้วย
ค่ะ
จะแก้ไขยังไงได้ไหมครับตรงนี้ครับท่านนะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้อะขายไปยังคะหรือว่าอยู่ระหว่างขาย
ยังไม่ได้ขายครับยังไม่ได้ขายครับ
อ๋อถ้ายังไม่ได้ขายนะคะก็คือ อย่างนี้ต้องไปร้องต่อศาลขอให้ปล่อยเฉพาะบ้านหลังนี้อะค่ะ
อืม
คืออย่างนี้ค่ะคุณถนอมคือที่ดินเป็นชื่อของอาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ทีเนี้ยเวลาเอาไปจำนองอ่ะธนาคารอ่ะเขาก็จะมองว่าสิ่งที่ปลูกสร้างอยู่บนที่ดินแปลงเนี้ยมันเป็นส่วนควบ ใช่ไหมคะเขาก็จะมองว่ามันเป็นทรัพย์
ครับ
ที่สามารถที่จะยึดแล้วก็ขายทอดตลาดไปด้วยกันเพราะว่าโดยหลักแล้วอะค่ะสัญญาจำนองค่ะมักจะบอกว่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งปลูกสร้างที่จะเกิดขึ้นต่อไปในภายหน้า
ครับ ครับ
คิดว่าตอนทำสัญญาจำนองอ่ะน่าจะมีแค่บ้านของคุณอากับที่ดินใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราไปปลูกลงภายหลังเนี่ย
คุณกนกวรรณ ครับ
มันจะต้องมีไอ้นี่ค่ะถ้าจะร้องขอปล่อยทรัพย์อะค่ะก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ปล่อยเฉพาะบ้านหลังนี้
ครับ
โดยอาจจะต้องมีหลักฐานการขออนุญาตปลูกสร้างจากอบต.หรือว่าเทศบาลซึ่งจะเป็นหลักฐานว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ของคุณอานะคะไปยื่นคำร้องต่อศาลรีบยื่นเลย
ครับ
เออ อันนี้พอจะเข้าใจไหมคะใครๆก็ไม่รู้
คุณ คุณกนกวรรณนะ
คุณกนก
คุณกนก
จ้า
วรรณ
วรรณ
ครับ
ค่ะ
ฟังอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ฟังอยู่นะคะ
ว่าฟังอยู่ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอดีว่าเอกสารที่จะให้
มันจะขาย วันที่เท่าไหร่อะคะ
อ๋อถูกขายไปหลายรอบแล้วค่ะแล้วเจ้าของเขาก็ไปขอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เลื่อนเหรอคะหรือว่า
ขอผ่อนชำระหนี้กับธนาคารใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจว่าขายไปหลายรอบแล้วยังขายไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเหมือน
ค่ะ
เจ้าของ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 ก็เลยจะพาไปเข้ากองทุนฟื้นฟู
กับว่าเขากำลังจะ ใช่ใช่ค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ทีนี้ฟังนะคะการเข้ากองทุนฟื้นฟูอะค่ะหนึ่ง ก็จะต้องเป็นสมาชิกของเขาก่อนซึ่งจะต้องมีการลงทะเบียน ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มันมีการลงทะเบียนอยู่เรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่าเขาปิดรับการลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
และทีนี้ถ้าเราเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟู สิ่งที่กองทุนฟื้นฟูจะต้องทำเพื่อที่จะไม่ให้ขายทอดตลาดทรัพย์อะค่ะก็คือกองทุนฟื้นฟูจะต้องมีหนังสือถึงธนาคารที่รับจำนอง
ค่ะ
ถ้าเป็นสมาชิกนะคะต้องไปบอกเขาว่าเนี่ยช่วยทำหนังสือถึงธนาคารว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของกองทุนฟื้นฟู
ครับ
ค่ะ
อืม
ธนาคารนะคะพอเขาได้รับหนังสือจากกองทุนฟื้นฟูและเขาคิดว่ามันอยู่ระหว่างพิจารณาจริงๆเนื่องจากว่าอาจจะมีหลักฐานเอกสารส่งให้กับธนาคารเขาดูว่าอยู่ระหว่างเอาเข้า การพิจารณาของกองทุนใช่ไหมคะเขา
ครับ
ค่ะ
ก็จะทำหนังสือถึงบังคับคดีขอให้งดการบังคับคดีบังคับคดีก็จะงดการขาย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีขั้นตอนอีกเยอะอะ
คือขั้นตอนน่ะคนคิดว่าการอยู่ในกองทุนฟื้นฟูแล้วเจ้าพนักงานบังคับคดีจะงดได้ทันทีอันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าการเป็นสมาชิกของกองทุนน่ะเจ้าพนักงานบังคับคดียังไม่สามารถจะงดได้
อืม
เพราะ
จ้า
อืม
ว่าการที่จะของดการบังคับคดีได้หนึ่งต้องมีคำสั่งศาล
ครับ
สองเจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์ก็คือธนาคารจะต้องของดการบังคับคดีเจ้าพนักงานบังคับคดีจะไม่มีอำนาจไปสั่งเขาว่าต้องงดอันนี้ต้องเข้าใจเรานะคะ
จ้า
ทีนี้ของคุณกนกก็คือจะต้องไปอย่างที่บอกถ้าเป็นสมาชิกแล้วก็ต้องให้คุณอาหรือว่าใครก็ได้เนี่ยค่ะไปยื่นคำร้องต่อกองทุน แล้วให้กองทุน
ค่ะ
ทำหนังสือถึงธนาคารธนาคารเขาก็จะมายื่นคำร้องต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีขอให้งดการขาย ซึ่งขั้นตอนนี้มันอาจจะใช้เวลามันอาจจะไม่ทันแต่วิธีการก็คือถ้าคุณมั่นใจว่าทรัพย์ตัวนี้มันเป็นของคุณแล้วคุณมีหลักฐานการขอก่อสร้างก็
อืม
จ้า
ให้ไปยื่นคำร้องต่อศาลร้องขอให้ปล่อยทรัพย์เจ้า
ค่ะ
ครับ
พนักงานบังคับคดีเราก็จะงดการขายจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเรื่องนี้
จ้า
มีได้สองทางนะคะต้องเลือก
ค่ะ
ครับ
เอา
ครับ
ค่ะ
อืมคุณกนกวรรณครับ
อันนี้พอเข้าใจนะคะ
จ๋า
เออคุณกนกวรรณคุณจดเบอร์นี้หน่อยคุณพร้อมจดไหม
จ้าพร้อมค่ะ
056ครับ
056
370
370
525
525
นี่เป็นเบอร์ของอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดนครสวรรค์คุณโทรไปวันจันทร์เนี่ยโทรไปปรึกษาท่านหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าท่านนัดหมายเอาเอกสารนะครับ แม้กระทั่งสัญญาจำนองก็ดีคำพิพากษาก็ดีเนี่ยนะเอาไปให้ท่านดูนะครับแล้วก็รวมถึงการร้องขอต่อศาลเพื่อให้ปล่อยทรัพย์นี้ของคุณเนี่ยนี่แหละใช้อัยการท่านช่
ค่ะ
อืม
วยทำหนังสือหน่อยแล้วจะได้ไปยื่นศาล
ค่ะ
ที่ท่านวีระแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะส่วนเรื่องกองทุนฟื้นฟูนะผมว่าไม่ง่ายครับไม่ง่ายเพราะว่ากองทุนไม่ใช่มีเงินที่จะมาซื้อง่ายๆ
เอาละ ค่ะ คิดว่าไม่ง่าย
เราเคยคุยกองทุนเราเคยคุยกองทุนฟื้นฟูแล้วเนี่ยหน้ามืดเลยอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะนานมากนะ
ไม่รู้เขาจะมาซื้อให้เมื่อไหร่
แล้วค่ะนานมากแล้วค่ะอาตั้งแต่ที่เขาแจ้งมาว่าไปยื่นที่กองทุนแล้วก็บอก
ใช่ เขาจำนองไว้กับใครเนี่ยที่ดินเนี่ยธนาคารหรือสหกรณ์
นิชธนาคารไทยพาณิชย์
ธนาคารไทยพาณิชย์
อืม
อ๋อธนาคารไทยพาณิชย์ด้วย
ไม่ง่ายเลยใช่ใช่
อืม
ถ้าธกสอย่างนี้เขายังพอแบบก้มแก้มก้มแก้มเนาะเพราะว่ามัน่เป็นรัฐแต่ธกสนี่เขาเป็นพาณิชย์เต็มๆเขาก็คงไทยพาณิชย์เขาจะเขาก็จะแบบเอกชนนะคะ
ใช่ ใช ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อืม
ก็ใช้วิธีที่ยื่น ไปคุยกับท่านอัยการคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็ให้ท่านเขียนคำร้องนะคะเอาเอกสารไปให้ท่าน
ครับ ครับ
เนาะ
เขียน
แล้วก็
ค่ะ
ใช้ช่องนี้ครับ
พอท่านเขียนให้เสร็จ เอาไปยื่นต่อศาลพอยื่นต่อศาลเสร็จปุ๊บเอาสำเนาคำร้องที่คุณยื่นต่อศาลนะคะขอท่านจะทำสองฉบับต้นฉบับส่งให้ศาล
ครับ
สำเนาคุณให้เจ้าหน้าที่ศาลปั๊มว่าศาล รับคำร้องแล้วส่งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีด่วนเลยนะคะเจ้าพนักงานบังคับคดีเขาก็จะงดรอไว้จนกว่าศาลจะมีคำสั่งว่าบ้านหลังนี้มันเป็นของใครมันเป็นของคุณอาหรือว่าเป็นของคุณกนกนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม โอเคคุณกนกวรรณฟังเข้าใจเบื้องต้นแล้วนะเอาตามนี้นะ
เนาะ
ค่ะค่ะอา
ครับผมครับ
ครับ
ก็ขอบคุณท่านผอ.วีราน้ำแก้วเงินตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะคุณถนอม
ผอ. สำนักงานบังคับคดีจังหวัด
ขอบคุณนะคะ
ถ้าเป็นเรื่องบังคับคดีนี่ยินดีอย่างมากเลยนะคะ
เพชรบุรี ครับ ขอบพระคุณท่านมากเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่กนกวรรณด้วยนะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอา
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมฟังตรงนี้ก็เป็นความรู้พร้อมๆกันไปด้วยนะถ้าเจอกรณีขึ้นมานะครับ
อืม อืม ครับ